ค่ะโสมแดงที่เอามาใช้กับลำไยน่ะมันมีข้อดียังไงครับพี่
ก็เห็นหนึ่งลูกโตดีนะ ใส่ปุ๋ยปกติผมก็ใส่ปุ๋ยเยอะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมลองใส่ถึงห้ากระสอบจากว่าเจ็ดแปดกระสอบเนี่ยลดมาสามกระสอบแล้ว
อืม แสดงว่าลดมาสามกระสอบ
ใช่ใช่
ค่ะ
เหมือนว่าเราประหยัดต้นทุนบางทีเราใช้เคมีก็ถังพ่นยาก็ตกประมาณถังสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
สองพันหรือสามพันบาทอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ก็ตกถังไม่ถึงพันบาทก็
ค่ะ อืม
มันก็ประหยัดกว่ากันเยอะนะ
ลดต้นทุน
ใช่ใช่
เกือบ เกือบเกือบเกือบสองเท่าตัวเนาะจากสามพันกว่าเหลือแค่พันนิดนิด
ครับ ใช่ใช่
โหลดลงเยอะนะคะ
ลดลง
เอ่อลดต้นทุนแต่ผลผลิต
ก็ดีดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะเลยดีขึ้น
เพิ่มแน่นอน นะคะ อืมสุดยอดสุดยอดไหมสมแดงพี่
ครับ โอ้ผมก็ว่าสุดยอดแล้วก็ใช้มาหลายตัวแล้วก็ถือว่าเออ
สุดยอดเนาะ อันนี้สุดยอดที่สุด
สุดยอด
ค่ะ แล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัย
อันหนึ่งลูกดีมันดกสม่ำเสมอ
เอ่อค่ะ
ไม่มีการหรือว่าจะเป็นไซส์นู้นไซส์นี้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มันก็จะเสมอกันหมดคือถ้าเราทำดูดูแลได้แบบนี้นะอ่าไซส์มันก็เสมอก็ถ้าส่งได้หมดก็คือหมดเลย
อืม ค่ะ ค่ะแล้ว ใช้โสมแดงนี่พี่รู้สึกว่าขั้วมันเหนียวขึ้นไหม
เอาเหนียวปิดยังไม่อยากหลุดเลย
ขั้วเหนียว โอ้เนาะ
ใช่ใช่
แล้วสีสีของเปลือกล่ะคะ
สีของเปลือกก็เหลืองสวย
เหลืองสวย
เหลืองสวย
อืม
ก็ พูดถึงว่าถ้าเหลืองสวยนี่มันก็ถือโอเคแล้วลำไยอ่ะถ้ามันผิวมอมหรือผิวแดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกบอกบอกกันหนึ่งไม่ค่อยได้ดูแล
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ฉีดยาหรือว่าดูแลไม่ดีเท่าที่ควร
ค่ะ ค่ะอืม
อย่างนี้เรามีการดูแลที่ดีเอาเอาตัวนี้เข้ามาเราก็ฉีดได้บ่อยครั้งหน่อยไม่ต้องไปกลัวเหม็นยาไม่ต้องไปกลัวแพ้ยาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นที่ชัดเจนว่าเราใช้โสมแดงกับลำไยหนึ่งลดต้นทุน
ค่ะ
เพิ่มผลผลิต
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่เป็นพิษต่อเราที่ฉีดยาคือไม่มีสารเคมี
ใช่ใช่
เนาะสะดวกในการใช้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ใช่
อืมค่ะ
ปกติเนี่ยบางทีถ้าเราไปใช้เคมีมันก็สลัดลูก เยอะร่วงเต็มไปหมดอะแต่อันนี้ไม่ค่อยสลัดนะ
อ๋อค่ะ เพราะมันขั้วเหนียวขึ้นอืม
ชั่วเนี่ยก็เนี่ย